มิลตันก่อตัวขึ้นนอกชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโก ในคาบสมุทรยูกาตัน ในอ่าวเม็กซิโกตอนที่ก่อตัวปุ๊บแล้วเริ่มเดินทางเนี่ยความเร็วลมอยู่ที่ระดับ4 Category 4 นะฮะ ขณะที่มุ่งหน้าไปชายฝั่งฟลอริดาของสหรัฐ พอคืนวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคมเนี่ยปรากฏมิลตันได้สร้างความตกตะลึง แล้วก็ความกังวลให้กับคนที่ติดตามพายุลูกนี้เพราะว่าความแรงของลมเนี่ยขึ้นจากระดับ 4 กลายเป็นระดับ 5 หรือว่าระดับสูงสุด เราไปดูภาพนิดหนึ่งนะคะจาก NASA International Space Station หรือสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยเขาบันทึกภาพขณะที่มิลตันเนี่ย มัน ได้พลัง จากมหาสมุทรแล้วก็เพิ่มจาก 4 เป็น 5 ในระหว่างที่เคลื่อนตัวผ่านอ่าวเม็กซิโก ภาพนี้แบบ คนแชร์เยอะมากแล้วก็เห็นถึงพลังความแรงของพายุนะฮะ แล้วก็ตี 5ที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยเนี่ยศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า NHC ได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่ามิลตันได้กลายเป็นเฮอริเคนระดับ 5 เรียบร้อยแล้วความเร็วลมเนี่ยประมาณ 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่ง ในวันพุธที่ 9 หรือเช้าวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคมตามเวลาสหรัฐ พาไปดูก่อนว่า ตอนที่มันกำลัง ก่อตัวแล้วเคลื่อนตัวแล้วเพิ่มจากระดับ 4 เป็นระดับ 5 เนี่ย มันมีการบันทึกอะไรไว้บ้างคือเฮอริเคนเนี่ยเป็นภัยธรรมชาติที่สามารถเตือนล่วงหน้าได้ แม้จะไม่ นานมากนะ3 วัน 4 วันแต่ก็ถือว่าเตือนล่วงหน้าได้ไม่เหมือนแผ่นดินไหวเวลามันเกิดเนี่ยเราไม่สามารถเตือนได้เลยว่ามันจะเกิดแต่เฮอริเคนเนี่ย เขาจะเห็นตั้งแต่มันก่อตัวนะแล้วก็จะมีการติดตามเส้นทางของมันแล้วก็จะมีการเตือนภัยนะเราคงชินกันเนาะเวลาพายุเข้าแถวบ้านเราเนี่ยเราก็จะมีตามตั้งแต่ฟิลิปปินส์เข้าเวียดนามเข้าจีนแล้วก็มาไทยเราคงคุ้นชินกันก็เช่นเดียวกับเฮอริเคน ทีนี้ในสหรัฐเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกเป็น Hurricane Hunter หรือว่าหน่วยล่าเฮอริเคนเขาจะเอาเครื่องบินขึ้นไปแล้วพยายามบินเข้าไปในตาพายุไม่ได้บินเอาสนุกนะแต่ว่าบินเข้าไปเพื่อเก็บข้อมูลที่ได้เนี่ยเขาจะมาแปลเพื่อที่ส่งมาเป็นคำเตือนให้ประชาชนเพราะว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันจะทำให้เราได้รู้ข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้นเตือนภัยได้ดีขึ้นนะฮะ ปรากฏว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องบินของ National Oceanic and Atmospheric นะหรือว่า NOAA ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านการพยากรณ์อากาศของสหรัฐ เขาได้เผยแพร่ภาพนี้ออกมานะคะเป็นเครื่องบินแล้วก็มีนักล่าเฮอริเคนพวก Hurricane Hunter เนี่ยอยู่ในเครื่องด้วย อย่างที่บอกเนี่ย หน้าที่เขาคือ บินเข้าไปในศูนย์กลางพายุตาพายุ คนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยเข้าไปแล้วมันไม่ปั่นป่วนอะไรหรอไม่ถ้าเข้าไปถึงกลางแล้วเนี่ย มันจะสงบมาก มันจะอ่อนมากมันจะเงียบนิ่งมากนะคะเพราะว่าอากาศแห้งอ่ะมันไหลลงสู่ข้างล่าง และความสงบของมันเนี่ยทำให้นักล่าเฮอริเคนสามารถเดินทางเข้าสู่ตาพายุได้ เพื่อไปตรวจความเร็วลมอุณหภูมิความกดอากาศ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำมาประมวลเพื่อประเมินความรุนแรงหรืออานุภาพของเฮอริเคนได้นำไปสู่การเตือนภัยที่ถูกต้องแม่นยำขึ้น ภาพที่เราเห็นตอนนี้คือภาพในระหว่างที่เครื่องบินของ NOAA เนี่ยกำลังฝ่าลมแล้วก็แรงสั่นสะเทือนเข้าไปคือก่อนเข้าไปเนี่ยมันจะ bumpy นะคะพอเข้าไปถึงตาแล้วเนี่ยมันถึงจะสงบอันนี้เป็นระหว่างการเข้าไป นักบินแล้วก็ลูกเรือนะหรือว่า Hurricane Hunter เขาบอกเลยว่าเป็น bumpy ride มากก็คือแบบโหสะเทือนหนักมากดูจากภาพเนี่ยนะกว่าจะเข้าไปถึงตาพายุ ซึ่ง ประธานาธิบดีไบเดนได้ออกมาเมื่อคืนนะคะบอกว่านี่อาจจะเป็นพายุที่เลวร้ายที่สุดในรอบ100 ปี เพราะนอกจากความแรงแล้วเนี่ยพายุนี้จะตัดผ่าน พื้นที่ชุมชนของฟลอริดาโดยตรงนะคะจุดที่เป็นด่านหน้าก็คืออ่าวแทมปาเป็นที่อยู่อาศัยของคนกว่า3 ล้านคน เพราะฉะนั้นทางการสหรัฐออกคำเตือนให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวออกจากที่นั่นทันทีนะคะเพราะว่าเฮอริเคนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ลมและฝนมันจะมาจากมันจะมีเรื่องของstorm surge มาด้วยคลื่นชายฝั่งซึ่งจะสูงมากนะคะ ผู้ว่าการรัฐฟลอริดารอนเดอซานติสประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตปกครอง 51 เคาน์ตี้นะคะจากทั้งหมด 67 โดยคาดว่า มิลตันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงถึง 6 เมตรด้วยกัน นะ ไปดูอีกนิดหนึ่งว่ามันก่อตัวยังไงเพราะว่าจะได้นำไปสู่การอธิบายว่ามันผิดปกติ สำหรับเฮอริเคนตัวนี้นะ เฮอริเคนก็คือพายุหมุนเขตร้อนที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือทะเลแคริบเบียนหรือในมหาสมุทรแปซิฟิกแถบทะเลด้านตะวันตกของประเทศเม็กซิโก แต่ถ้าเกิดพายุหมุนเขตร้อนแบบนี้เกิดขึ้นแถวแปซิฟิกด้านตะวันออกหรือทะเลจีนใต้เราจะเรียกว่าไต้ฝุ่น นะฮะ ความรุนแรงของเฮอริเคนมี 5 ระดับสูงสุดคือระดับ 5 มันจะเริ่มตั้งแต่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกจากลมและฝนแล้วเนี่ยภัยที่น่ากลัวที่สุดของเฮอริเคน ก็คือปรากฏการณ์คลื่นพายุซัดฝั่งหรือว่า storm surge นะคะ storm surge ถ้าสูงระดับ 6 เมตรขึ้นไปซึ่งเป็นระดับที่ รอนเดอซานติสผู้ว่าการรัฐฟลอริดาออกมาบอกว่าจะสูงขนาดนั้นเนี่ย6 เมตรเนี่ย มันแรงพอและสูงพอที่จะพัดอาคารให้ถล่มได้คือแรงน้ำเนี่ยมันหนักมากนะแรงน้ำมันหนักมากดูอย่างสึนามิเนี่ย เวลามันมาเนี่ยมันแบบ Impact มันสูงมากนะฮะ เฮอริเคนก็ต้องบอกว่าเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับสหรัฐนะซึ่งฟลอริดาก็เป็นด่านหน้าเฮอริเคน เฉพาะในสหรัฐเนี่ยมีคนเสียชีวิตไม่น้อยกว่า 15,000 คนในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา หนักที่สุดที่สหรัฐเคยเจอลูกหนึ่งก็คือเฮอริเคนแคทรีนานะคะเกิดขึ้นเมื่อปี 2005 ตอนนั้นเสียหายนะคะคิดเป็นมูลค่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับในคราวนี้อุตุนิยมวิทยาของสหรัฐเตือนว่ามิลตันจะทำให้เกิด storm surge นะหรือว่าคลื่น พายุซัดฝั่งเนี่ยหลายร้อยไมล์ตามชายฝั่งอ่าวฟลอริดาและระดับจะสูง ถึง 6 เมตรขึ้นไป ก็เลยทำให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหนีออกมานะนี่คือภาพของประชาชนในรัฐฟลอริดาโดยเฉพาะแถวอ่าวแทมปาเนี่ยการจราจรยาวเหยียดบนทางหลวงอย่างที่เห็นนะแล้วก็ หลายคนเพิ่งเจอพายุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเฮเลนเพิ่งถล่มนะ แล้วก็แถวเนี้ยเขาบอกว่าคนจำนวนมากก็เคยเจอเฮอริเคนมาก่อน อย่างก่อนหน้านั้นคือปี 2017 เนี่ย เป็นเฮอริเคนเออร์มานะคะคนฟลอริดา 7 ล้านคนต้องหนีช่วงนั้นเนี่ยการจราจรติดขัดมากนะจำได้ว่าโอ้ ประชาชน กล บ่น ด่ารัฐบาลนะเพราะว่าพอรถติดมากๆเนี่ย ปั๊มน้ำมันมันไม่พอน้ำมันหมดนะ เพราะฉะนั้นหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยในรัฐเขาก็จะมีการตั้งปั๊มน้ำมันที่เรียกว่าปั๊มฉุกเฉินนะฮะ ตลอดแนวเส้นทางแต่ว่าคนก็ยังไม่สบายใจนะแบบจำนวนมากหนีออกมา แล้วก็ บอกว่าออกมาดีกว่านะเพราะว่าดูแล้วลูกนี้มันแรงมากเดี๋ยวฟังเสียงคนที่หนีออกมากันค่ะ
Why did you decide to evacuate?
Because of the storm surge. They say it's going to be biblical. So we were going to stay, but I don't want to take the chance because of the bridges also. Once they're covered, you can't get out.
Who are you heading out of town with?
Me and my son and our dog, we're heading up to our mother-in-law's house in Orlando, and hope for the best.
Are you nervous?
A little bit. There's not much that scares me, but this has got me a little on edge.
Just because never been through it.
Did you deal with Helene, any damage from Helene?
So none. We didn't get nothing here. And I was leaning towards that, but with that storm surge, what they're saying, I don't know. We're not in a flood zone, but I don't want to take a chance.
What did you do to prepare your home?
Boarded up the sliding glass doors, sandbags, boarded up the windows, took pictures and hope for the best.
Are you scared about what you might find when you come back?
No, I can always rebuild. I'm not worried about that. As long as we're safe, that's all that matters.